สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโลกออนไลน์นะคะ วันนี้ก็ขำๆนะคะ จะมาแนะนำเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ดีกว่าเนาะก็ พอดีว่ามาเจอตัวไฟโตวี่เนี่ยค่ะ เกี่ยวกับพวก เพื่อนๆเนาะที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องผูกถ่ายไม่ได้กินอาหารแล้ว ติดขัดนะคะ ระบบขับถ่ายก็นี่เลยค่ะ ตัวนี้ไฟโตวี่นะคะ เป็น product ที่ทำจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ พวกไคโตซานแล้วก็พวกผลไม้และสับปะรดต่างๆนะคะ ก็ทานแล้วใช้ดีค่ะ ตอนเช้าเนี่ยนะคะ ขอบอกค่ะ สุดยอดค่ะ แล้วก็ใครที่พุงป่องๆนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะสองซองต่อวันก่อนอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็ก่อนนอนสุดยอดค่ะ ตัวนี้ทานง่ายมากๆค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่าง ขอบคุณค่ะ